ลูกสะใภ้ป้าแก้วเขาก็คงสุดทนนะเขาบอกเขาไม่เคยเอ่ยปากว่าเขาจะเลิกกับลูกชายป้าแก้ว แล้ววันนี้เขาก็มาเอ่ยปากว่า เขาอดทนมานานแล้วเขาไม่อยากทนอีกแล้วเขาเขาไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วชาแนล ในเช้าวันอาทิตย์ นะคะ วันนี้จะไปทำงานก็อัดคลิปไว้นะคะ ไม่รู้จะลงวันไหนแต่ วันนี้ไม่มาเล่าเรื่องคนอื่นนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องตัวเอง คือเป็นอะไรที่เหนื่อยเหนื่อยหัวใจมากนะคะ กับเรื่องลูก คือ ป้าแก้วมีลูกชายสองคนนะคะ หลังจากที่หย่ากับสามี คนหนึ่งอยู่กับสามี คนหนึ่งอยู่กับป้าแก้ว แต่ด้วยว่าตอนตอนนั้น อ๋อลูกคนเล็กเนี่ยที่อยู่กับ อดีตสามีป้าแก้วเนี่ยก็คือตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ก็เลยเหลืออีกคนหนึ่งคือตอนตอนที่ป้าแก้วย้ายมาใหม่ๆ ก็ชวนเขานะคะ บอกว่ามาอยู่กับแม่ที่อังกฤษไหม เขาก็บอกเขาไม่มานะคะ คือยังไงเขาก็ไม่มา แล้วทีนี้ก็เลยให้เขาอยู่อยู่กับน้าของป้าแก้วนะคะ อยู่ที่บ้านป้าแก้วที่ร้อยเอ็ดนะคะ แล้วเขาก็เรียนหนังสือไป เรียนไป แล้วก็คือหลังจากจบเขาก็ไปดูแลอพาร์ตเมนต์ นะคะ อยู่ที่อุบลช่วยน้องชายป้าแก้ว ป้าแก้วก็ดูแลลูกมาตลอดนะคะ ก็มองดูชีวิตเขาที่ผ่านมาคือเขา เคยมีแฟนตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะคะ จนกระทั่งเขาอยู่ด้วยกัน ก็เป็นสิบปีเหมือนกันนะคะ ที่เขาอยู่ด้วยกันแล้ว ก็มองดูการเติบโตของเขาการใช้ชีวิตกับเขาก็จะมีปัญหามาตลอดนะ แล้วก็คอยประคบประหงม support อยู่ตลอดเวลา แล้วในที่สุดเขาก็ แยกย้ายนะคะ อาจจะด้วยวัยด้วยเรื่องหลายๆอย่างนะคะ ทีนี้ลูกชายป้าแก้วก็เลยมา เจอ ลูกสะใภ้คนนี้นะ แล้วก็มีหลานให้ป้าแก้ว ลูกสะใภ้คนนี้ถามว่าลูกสะใภ้คนเก่าดีไหมนิสัยดีค่ะ นิสัยดี นะคะ นิสัยดีมากไม่ไม่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบ่นไม่อะไรนะ แต่ด้วยว่า ลูกชายป้าแก้วเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะ เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ปากร้ายนะ ปากร้ายมาก แล้วง้อไม่เป็น คือนิสัยดึงดันนะคะก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ผู้หญิงในเมื่อมันทนไม่ได้เขาก็เลิกลากันไป แล้วทีนี้พอมาอยู่กับ เมียคนปัจจุบันลูกสะใภ้ป้าแก้วคนนี้เป็นคนที่มีความอดทนมากนะคะ ก็ย้ายไปอยู่กับครอบครัวของ ของลูกสะใภ้นะคะมีพ่อมีแม่ นะคะซึ่งพ่อแม่ของ ลูกสะใภ้เนี่ยดีมากนะคะ คือลูกเขยจะทำอะไรเขาก็ไม่ว่าไม่บ่นนะซึ่งลูกป้าแก้วนี่ขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจเป็นคนหยิบโยงเป็นคนทำอะไร เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะเป็นคนไม่มีน้ำอดน้ำทนอยากได้อะไรก็แบมือขอแม่เอานะคะอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้นต้องได้ดั่งใจถ้าไม่ได้ก็โกรธก็งอนนะ ซึ่ง ผิดที่ป้าแก้วเองที่เลี้ยงลูกมาแบบนี้นะคะ ที่เลี้ยงลูกมาแบบนี้ ด้วยความที่ว่า มันเป็นความผิดของเราที่ปล่อยให้เขาอยู่เมืองไทยคนเดียวนะคะแล้วก็ ใช้แต่เงินเลี้ยงลูก ก็เลยเขาอยากได้อะไรก็จะตามใจเพราะว่าเป็นความผิด เราคิดว่าเป็นความผิดของเราที่เราทิ้งลูกนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่คาราคาซังทำให้เขา ไม่โตสักที หลังจากที่เขามาอยู่ กับ เมียคนปัจจุบันเนี่ย นะคะเขาก็ก็มีเรื่องทะเลาะกันงองงแงงแงงนะคะสามวันดีสี่วันไข้พอมีลูกปุ๊บ นะ นึกว่าจะดีขึ้นลูกป้าแก้ว ก็หนักกว่าเดิมนะคะหนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมนี่ก็คือ คือไม่เอาใครเลยนะคะไม่เอาใครเลยเวลาโกรธ เวลาโกรธเนี่ยก็จะมาลงที่ลูกที่เมียนะคะ งอนนิดๆหน่อยๆก็จะขนของหนีฉันจะหนีฉันจะไปฉันจะอะไรแบบเนี้ยเป็นมาตลอดนะคะ ป้าแก้วก็คอย คอยตบๆให้เข้าที่เข้าทางนะคะ คือถ้าจะไปบอกไปสอนไปด่ามันก็ไม่ใช่เรื่องคือสอนเราก็บอกอยู่เราก็บอกอยู่แต่ว่าเราเราก็ไม่ไม่ได้ด่าอะไร แต่เขาก็หาว่าเราด่านะ แล้ว เป็นอะไรที่โอ้ยเหนื่อยหัวใจเหลือเกินนะคะแล้ววันนี้ ลูกสะใภ้ป้าแก้วเขาก็คงสุดทนนะคะเขาบอกเขาไม่เคยเอ่ยปากว่าเขาจะเลิกกับลูกชายป้าแก้วแล้ววันนี้เขาก็มาเอ่ยปากว่า เขาอดทนมานานแล้วเขาไม่อยากทนอีกแล้วเขาเขาไม่ไหวแล้วนะคะเขาอยากจะเลิก กับลูกชายป้าแก้วคือลูกสะใภ้คนนี้คือเขาเวลาเขามีอะไรเขาจะมาปรึกษาเขาจะมาพูดมาคุยกับป้าแก้วตลอดนะคะ เขาพยายามที่จะโทรมาให้เราคุยกับหลานตลอดเวลานะคะซึ่งดีมากบอกได้เลยว่าดีมากครอบครัวของทาง ลูกสะใภ้ป้าแก้วก็ดีมากนะคะ คือเขาอดทนกับลูกชายป้าแก้วมากซึ่งป้าแก้วก็ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาโตแล้วเอ่อจะสามสิบแล้วทำไมไม่ปล่อยวางทำไมไม่เขา อยู่ได้ด้วยตัวเอง คือเรามองแล้วว่ามันเอาตัวเองไม่รอดแน่นอนนะมันเอาตัวเองไม่รอดแน่นอนแล้ว ไม่ใช่ว่าป้าแก้วทุ่มเทเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ไม่ป้าแก้วก็จะให้ทีละเล็กละน้อยนะคะ คือให้แล้วต้องมีข้อแม้นะคะ ไม่ใช่ว่า อยากได้ปุ๊บแบมือขอโอนเงินทันทีไม่มันต้องมีข้อแม้มันต้องมี ข้อแลกเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นแล้ว พอเมื่อเช้านี้ นะคะได้ลูกสะใภ้ก็คงคงจะมีเรื่องกันอีกนะคะ ก็เลย มีข้อความมายาวยืดพออ่านแล้วก็อืม เนาะ เราคนเป็นแม่แล้วก็เหนื่อยหัวใจแทนสงสารหลานเล็กๆนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆป้าแก้วก็ ก็ไม่โทษลูกสะใภ้นะคะ ที่เขาจะ เลิกกัน หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเอาลูกมาขายทำไมเอาลูกมาบ่น คือนี่คือชีวิตชีวิตหนึ่งคิดว่าหลายๆคนก็คงจะมีปัญหา เกี่ยวกับลูกในหลากหลายสไตล์กันไป แต่ปัญหาของป้าแก้วก็คือเรื่องแบบนี้นะคือต้องการประคับประคองให้เขา มีครอบครัวที่ดีในเมื่อมีครอบครัวที่ดีแล้ว เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะเอาแต่ใจตัวเอง นะ อยากได้รถนะคะ ก็ออกให้ แล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรนะคะยังใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายลูกเมียก็พยายามขวนขวายหางานทำดิ้นเมียเขาอะพยายามดิ้นรนหางานทำเหนื่อยอยู่คนเดียวแต่ผัวใช้เงินเหมือนเศรษฐีนะคะ เหมือนตัวเองรวยมาก ทั้งที่เงินเดือนน้อยกว่าเมียอีก แต่ทำตัวเหมือนกูรวยกูแน่กู <sighs> นะคะก็ไม่อยากจะว่าเนาะนี่แหละคือสาเหตุหนึ่งที่ ที่ทำไมผู้หญิงไทยไม่ไม่อยากจะเอาผัวคนไทย ก็เพราะมันนิสัยแบบนี้ไง ถามว่าลูกชายป้าแก้วเจ้าชู้ไหมเขาไม่มีเรื่องผู้หญิงนะคะแต่แต่เป็นเรื่องการขี้เกียจนี่แหละ ขี้เกียจการพูดจาไม่ดีนะคะ คือลูกเมียน่ะทนได้นะคะคนเป็นเมียเนี่ยทนได้หมดแต่ถ้า ถ้าพูดจาไม่ดีไม่เห็นคุณค่าของเรา มันก็อยู่ด้วยกันยากนะคะ คือมองอนาคตแล้ว ถ้าลูกชายป้าแก้วยังไม่เปลี่ยนนิสัยอย่างนี้อีก เขาไม่สามารถที่จะไปอยู่กับใครได้นะเขาไม่สามารถอยู่กับใครได้เลย เขาต้องอยู่ตัวคนเดียว เหมือนออกออกอาการเหมือนเห็นแก่ตัวในลักษณะนั้นนะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะขออภัยนะคะที่มาบ่นเรื่องลูกให้ฟัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ